สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ Mazda CX ห้า ตัว เค อี นะครับตัวแรกเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับเลือกใช้เป็นโช้ค Monroe oe spectrum นะครับตัวนี้จะช่วยลดอาการเด้งส่ายย้วยส่ายด้านท้ายนะครับคันนี้ลูกค้าใช้โช๊คอัพเดิมนะครับตั้งแต่ออกจากศูนย์มานะครับลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนโช้คเลยนะครับวันนี้โช๊คอัพเริ่มเสื่อมนะครับติดต่อนัดหมายเข้ารับบริการเข้ามานะครับเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับเราก็จัดการเตรียมของไว้ให้นะครับพร้อมบริการติดตั้งนะครับ set up และตั้งศูนย์ matching ให้เรียบร้อยนะครับทำให้ช่วงล่างยางล้อไปทิศทางเดียวกันนะครับสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับใช้ body นี้อยู่ ครับจะเป็น Mazda CX-5 นะครับหรือจะเป็น body ไหนปีไหนนะครับลองโทรเข้ามานะครับสอบถามกันนะครับถ้าจะเกิดจะอัปเกรดช่วงล่างนะครับก็เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับทางเราก็จะจัดการเรื่องของการติดตั้ง set up นะครับตั้งศูนย์ matching ให้นะครับทำให้ช่วงล่างยางล้อไปทิศทางเดียวกันเวลาขับเดินทางไกลจะไม่รู้สึกปวดไหล่เมื่อยหลังนะครับเดินทางไกลไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ลดอาการกินยางแบบผิดปกติด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของช่วงล่างนะครับยังมียางรถยนต์นะครับแบรนด์ชั้นนำนะครับโยโกฮาม่าโตโยมิชลินบริดจสโตนนะครับหรือว่าจะเป็นแม็กซิสก็ได้นะครับเป็นยางราคาที่ไม่แรงนะครับราคาน่ารักก็ตอนนี้แม็กซิสนะครับออกตัวใหม่ด้วยนุ่มเงียบนุ่มนวลน่าใช้นะฮะแล้วก็โยโกฮาม่านะครับของเราเป็นสายตรงนะครับราคาถูกสะใจแน่นอนนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่จะอัปเกรดช่วงล่างก็เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือว่าจะเป็นนะฮะหรือว่าจะเป็นอัปเกรดระบบเบรกก็เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ